รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอสท on TV ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ กับลุงเล็กนพดลกันบัว และพี่ปุ้ยจริยาชูช่วยค่ะ กับ2ช่างภาพนักเขียนค่ะ ที่จะลงพื้นที่ทำคอลัมน์ในจังหวัดอุทัยธานีกัน นั่นก็คือชุมชนริมแม่น้ำสแกกรังค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งป่าที่มหัศจรรย์นะคะ นั่นก็คือหุบป่าตาดนั่นเอง ส่วนเรื่องราวการทำคอลัมน์นี้จะน่าสนใจแค่ไหน ติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันค่ะ เช้านี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ตลาดเช้าริมแม่น้ำสแกกรังค่ะ ซึ่งพี่ปุ้ยบอกว่ามีภารกิจที่เรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่ไม่ง่ายเลยแหละ ภารกิจของพี่ปุ้ยวันนี้คืออะไรคะ
ภารกิจวันนี้คือตามหาขนมดอกดินค่ะน้องแนน
ขนมดอกดิน
ใช่ เคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะพี่ปุ้ย ขนมดอกดินคืออะไรอะคะ
ขนมดอกดินที่จริงเป็นขนมไทย แต่ทำจาก
ค่ะ
ดอกไม้ชนิดหนึ่ง
อ่า
ไม่ใช่ขนมเป็นขนมพื้นดินเลยล่ะคราวเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็หายากด้วย
ค่ะ
หากินได้ตามฤดูกาลโดยเฉพาะช่วงหน้าฝน แล้วปีนี้ก็
อืม
แล้งด้วยนะ ปีนี้มาตลาดครั้งนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้กินหรือเปล่าน้องแนนเราต้องตามหาละพี่ว่า
ค่ะ โอเค ถ้างั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ไม่ง่าย แต่ว่าเราจะพยายามหาให้เจอค่ะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักขนมดอกดินกัน ใช่ค่ะพี่ปุ้ย
ไปค่ะ
มีขนมดอกดินไหมคะ
ไม่มีอะพี่
พี่
หายากเนาะ
อยากทานอยากลองทาน งั้นก็ภารกิจของเราก็ยังไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าพี่ปุ้ยยังหาขนมดอกดินไม่ได้
ให้น้องแนนไม่ได้
ใช่ เรามาดูภารกิจฝั่งช่างภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเช้านี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างกับการถ่ายภาพวิถีชีวิตชุมชน เสน่ห์ของการถ่ายวิถีชีวิตชุมชนแบบนี้คืออะไรอะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องเน้น
ค่ะ
สินค้าที่เขานำมานะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมี สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแตกต่างกันออกไปจะให้ได้ดีจริงๆก็คือต้องพยายามขอเขา
การที่เข้าไปร่วมพูดคุยแล้วก็ขออนุญาตเขาค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ภาพออกมาได้ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราให้ลุงค่ะถ่ายภารกิจตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูพี่ปุ้ยกันว่า ไปชิมอะไรแล้วค่ะตอนนี้
มันก็จะกลายเป็นสี
อยู่ตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งไปค่ะเมื่อกี้ไปถามพี่เขาว่ามีไหมขนมดอกดินตอนนี้พี่เขาบอกว่ามีแล้วเราก็ชี้พิกัดให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้
เจอไหมเนี่ยเขาบอกว่าอยู่น่าจะไม่ไกลแถวนี้แล้วพี่ว่า เฮ้ยแนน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  นี่
อันนี้เหรอพี่ปุ้ย
นี่ ใช่นี่แหละขนมดอกดินเนี่ย
อ๋อมันใส่กระทงเหมือนพวกขนมกล้วยขนมฟักทองอะไรอย่างนี้
น่ะ ใช่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีมะพร้าวสวัสดีค่ะ
อันนี้คือขนมดอกดินเหรอคะ
นี่ อืม
ลองชิมหน่อยได้ไหมคะ พี่ปุ้ยเคยทานแล้วใช่ไหมอ่ะ
เอาเลยไหมน้องแนน เคยทานแล้วแต่ก็นานมากแล้วค่ะแนนเพราะมันหายากไง
เนี่ยครั้งแรกของหนูเลยค่ะหนูไม่เคยทานอ่ะลองดูลอง
เอาหน่อยนะ เป็นไงอืม
ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนที่นี่ถึงมาตามหาเพื่อที่จะมาทานเหมือนกัน
อืม
อร่อยค่ะ พี่ปุ้ยเป็นไงคะภารกิจเช้านี้
ก็ต้องบอกว่าเรามากับโชคนะคะแนนเพราะถ้าไม่มีโชคก็น่าจะไม่ได้กินนะช่วงนี้
นะเพราะว่าเราถามทุกคนเลยค่ะว่า
อืม
ขนม ดอกดินเนี่ยยังพอจะมีอยู่ไหมทุกคนตอบว่ายากหมดเลยแต่ว่าตอนนี้เราเจอแล้ว
อืม ใช่ และนี้แหละน้องแนนพี่ว่าเนี่ยความสนุกของการทำสารคดี
ค่ะ
คือเรามีภารกิจนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
นะ ใช่ คาดหวังอะไรไม่ได้เลยสิ่งที่เราอยากได้บางทีอาจจะไม่ได้
ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ใช่
โอเคเสร็จสิ้นภารกิจขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะสังเกตเห็นนะคะว่านักเขียนอสทเนี่ยเวลาลงพื้นที่เนี่ยจะต้องตามหาความเป็นต้นตำรับถามพี่ปุ้ยว่าในฐานะนักเขียนเองค่ะทำไมถึง ชื่นชอบแล้วก็มองเห็นเสน่ห์อะไรในความเป็นต้นตำรับคะ
คือจริงๆเนี่ยเราก็ไปทุกที่เนาะแบบของใหม่ๆ
ค่ะ
ที่ใหม่ๆเราก็ไปแต่คราวนี้การหาต้นตำรับเนี่ยมันเหมือนการกลับเข้ามาที่จุดเริ่มต้นของสิ่งนั้น คือ ตำนานของอย่างนั้นอย่างขนมปังเนี่ย เราก็อยากรู้ว่าเอ้ยกว่ามันจะเป็นขนมอย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดได้เนี่ยจุดที่มามันอะคือตรงไหน
อืม
แล้วมันพิเศษกว่ายังไง
อืม
อย่างที่เนี่ยขนมปังก็จะเป็นไส้สังขยาสีส้ม
อืม
รสนัวไม่หวานจัด
ค่ะ
มีแค่กะทิกับน้ำตาลโตนดเท่านั้นที่เป็นส่วนผสม
อืม
แล้วก็ทำให้กลายเป็นมีอีกเยอะแยะเลยอีกหลายร้านเลยซึ่งก็ สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเหมือนกัน
จากสายตาของคนภายนอกที่มองเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าพี่ปุ้ยเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวคนหนึ่งค่ะ ที่เข้ามาจิบกาแฟ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยแหละค่ะ คือห้องทำงานของนักเขียน การที่ได้มานั่งพูดคุยกับคนเก่าแก่ในชุมชนค่ะทำให้นักเขียนของเราค่ะ ได้รับรู้เรื่องราวตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างเลยค่ะ รวมทั้งยังได้สัจธรรมข้อคิดดีๆ จากคนรุ่นนี้ด้วย และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีทำงานของนักเขียนอสทค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
พี่ปุ้ยคะที่วัดอุโปสถารามเนี่ยค่ะถ้ามองในมุมหนูนะเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าโอเคแหละ
ค่ะ
มีความงดงามวิจิตรตระการตาแน่นอนแต่ในมุมของนักเขียนจริงๆอะค่ะเขามองอะไรลึกไปกว่านั้นไหมคะพี่ปุ้ย
จริงๆในมุมของนักเขียนแต่ละคนก็จะมองไม่เหมือนกันอีกเนาะบางคนอาจจะสนใจเรื่องสถาปัตย์เรื่องลายปูนปั้นเรื่องรูปทรงอาคารอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพวกนี้เราก็ที่จริงควรจะทราบไว้บ้างเช่นอย่างตัวมณฑปตัวนี้ค่ะก็จะเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยม
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ
มันืจะเป็น
ม
ศิลปะคล้ายๆกับศิลปะตะวันตก
การลงพื้นที่ของนักเขียนจริงๆอะค่ะเรื่องราวที่เราจะเอาไปเขียนเราหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมได้จากไหนอะคะ
ก่อนที่จะลงพื้นที่
ค่ะ
เราอาจจะต้องทำการบ้านมาก่อนนิดนึงเพื่อที่จะวางโครงมันคร่าวๆเนาะว่ามันควรจะเป็นทิศทางไหนแต่ว่าก็ควรจะเปิดกว้างเพราะว่าเวลาเราลงพื้นที่
อืม ค่ะ
เราจะเจอสถานการณ์เจอข้อมูลใหม่ๆที่มันแบบว้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละพื้นที่เราจะไปเจอคีย์แมนบ้างหรือว่าคนในชุมชนบ้างซึ่งเหล่านี้ค่ะเป็นแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นครูดีกว่า
อืม
ของคนทำสารคดี
งั้นตอนนี้เราก็ไปหาลุงเล็กกัน
ใช่ ลุงเล็กอยู่ไหนไม่รู้
<laughs> ค่ะ
อยู่ในวิหารกันค่ะ
อ่าลุงอยู่นี่จริงด้วยพี่ปุ้ยคะในฐานะที่พี่ปุ้ยเป็นนักเขียนนะคะมีการคุยกับช่างภาพยังไงคะถึงพื้นที่การทำงานร่วมกัน
เหมือนถ้าเป็นแต่ละที่อะค่ะโดยมากเราก็จะเก็บ ภาพที่สวยที่สุดหรือว่ามุมที่สวยที่สุดของพื้นที่นั้นไว้ก่อนที่อยากจะนำเสนอ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะมันจะมีพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบ
อืม
พี่อาจจะขอช่างภาพให้ช่วยถ่ายให้หรือว่าบางทีเป็นมุมที่สวยมากๆของช่างภาพอ่ะเขาก็บอกว่าเอ้ย
ค่ะ
ลองเขียนอันนี้ให้หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันสวย
อ่าค่ะ อืมก็เหมือนการทำงานร่วมกันเหมือนช่วยกันตัดสินใจ
ใช
อะไรที่ดีอะไรที่เด่นก็นำเสนอกันตรงนั้น
่ ใช่ เพราะว่าอยากจะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดอะไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าเรื่องให้กับคนอ่าน
ลุงเล็กคะในวิหารแห่งเนี้ยค่ะลุงเล็กมีมุมมองในการถ่ายทอดเรื่องราวยังไงบ้างอะคะ
ครับแรกเลยคือเรา คล้ายๆต้องถ่ายสถานที่ก่อน ว่าข้างในเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างมีพระมีจิตรกรรมฝาผนังอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอถ่ายภาพกว้างเสร็จแล้วเราก็มาถ่าย เจาะเป็นส่วนๆไปว่าเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยถ้าเรามองดูเนี่ย แสงอาจจะเข้ามาส่วนซ้ายส่วนขวาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เราก็หามุมเอา
ค่ะแล้วการพูดคุยกับนักเขียน ต้องยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราถ่ายกว้างๆของสถานที่แล้วเนี่ย นักเขียนเขาก็จะ ดูแล้วเขาก็จะอาจจะหมายตาอาจจะเป็นพระองค์ใดองค์หนึ่งหรือจิตรกรรม ภาพใดภาพหนึ่งเขาจะให้ถ่ายเจาะให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้
พี่ปุ้ยพาเรามาดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตในแพ
ใช่ค่ะ
น้ำ
ชุมชนชาวแพค่ะ
อืมนี่เราก็คืออยู่ในน้ำเลยนะคุณผู้ชมคะที่นี่ก็คือแพป้าแต๋ว
ใช่น้องแนน
ค่ะทำไมถึงพาเรามาที่นี่คะพี่ปุ้ย
จริงๆที่เนี่ยพี่อยากจะให้มาเห็นความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำสแกกรัง
อืม
ที่นี่มีเรียกว่าปลาหลายชนิดมากเลย
ค่ะ
แล้วแพป้าแต๋วเนี่ยก็ยังมีวิธีการเรียกว่าย่างปลา
อืม
แบบสมัยโบราณ
ค่ะ
ใช้วิธีการรมควันเป็นปลาที่มาจากแม่น้ำสแกกรังนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีปลาอะไรบ้าง
อืม โอเค
ลุงคะ ถ้าเดี๋ยว มุมเนี้ยค่ะไม่รู้ลุงถ่ายยังไงแหละแต่ว่าหนูอยากได้เห็นความหลากหลายของปลาในแม่น้ำอะค่ะลุง ว่ามัน แบบ มีหลายหลายประเภทอย่างเงี้ย ลุงว่าน่าจะยังไงดี
เดี๋ยวเราแยกชนิดแล้วก็ถ่ายเจาะเจาะเป็นกลมๆไปนะ แล้วก็มันก็มีอยู่หลายชนิด มันจะได้ภาพจะได้หลากหลายหลาย มากๆเนี่ยนะ
ถ้าถ่ายรวมกันอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมลุง
มัน ได้ใบเดียว ก็จะจบถ้าเกิดเราถ่ายเจาะไปเป็นชนิดชนิดเนี่ยมันก็สามารถไปเรียงและบรรยายได้ว่าอะไร จะดีกว่านะ
แต่ว่าถ้าในมุมบรรยากาศเนี่ยก็คือลุงก็จะถ่าย
ถ่ายกว้างๆ
กว้างๆไปก่อน
ใช้ไฟยิงให้มีควันมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามธรรมชาติเดี๋ยวเรียก ป้าให้มา ช่วยเป็นแบบให้อีกที
อ๋อมีป้ามีคนอยู่น่าจะได้แบบ รูปที่ดูมีชีวิตกว่าหน่อยนะ
ความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำสะแกกรังเนี่ยค่ะให้อะไรกับชุมชนกับชาวบ้านบ้างคะ
แม่น้ำสะแกกรังเนี่ยน่าจะให้ ชีวิตคนอุทัยธานีเลยล่ะหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยแม่น้ำสายนี้ค่ะแล้วก็ที่เป็นจุดเด่นสำคัญเลยเนี่ยก็จะมีพวก พืชแล้วก็สัตว์โดยเฉพาะปลาค่ะเหมือนชุมชนชาวแพเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงปลาเมื่อก่อนก็จะมีการทำประมงกันตามธรรมชาติปลาที่เด่นเนี่ยก็จะเป็นตัวปลาแรด
ค่ะ
แล้วก็มีพวกปลาเนื้ออ่อน
นั่นมันดาวอะไรอ่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
โอ้สะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรสครบทุกเรื่องคู่มือนักเดินทาง อ่านอสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน สนับสนุนรายการโดย
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่หุบป่าตาดค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีระบบนิเวศที่น่าสนใจค่ะ และที่สำคัญนะคะก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณลุงคะวันนี้เนี่ยภาพที่คุณลุงคาดหวังว่าจะได้ออกไปเนี่ยเป็นภาพประมาณไหนคะ
คือที่นี่หลักๆมันจะมีพืชประจำถิ่น
ค่ะ
ของที่นี่เอง ซึ่งอยู่ในมุมที่สวยนะฮะเรา
อืม
หลายๆคนคงเคยเห็น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องพยายามถ่ายออกมาให้มันดูดีได้ให้ได้
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ทราบถึงภารกิจของคุณลุงแล้วค่ะ เราได้ทราบถึงภารกิจของช่างภาพไปแล้วนะคะ แล้วถ้าตัวนักเขียนเองล่ะคะ มาที่นี่เนี่ยคาดหวังที่จะได้ภาพอะไรออกไปบ้างคะ
ภารกิจของการมาหุบป่าตาดครั้งนี้ค่ะ ในมุมของนักเขียนเนี่ยคาดหวังว่าจะได้มาเห็น กิ้งกือมังกรสีชมพูเพราะว่าเป็นสัตว์เฉพาะสัตว์เลื้อยคลานที่พบเฉพาะที่เนี่ยที่เดียวในโลกน้องแนน
อืม เท่ากับว่าเราก็ต้องเพิ่มภารกิจให้กับช่างภาพไปอีก เดี๋ยวเราไปดูลุงเล็กกันค่ะว่าจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหมค่ะ ไปค่ะพี่ปุ้ย หนึ่งในภารกิจที่เราคิดว่ายากที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือการตามหากิ้งกือมังกรสีชมพูค่ะเพราะว่าเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยว่าจะเจอจุดไหนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจของลุงเล็ก เหมือนจะสำเร็จแล้วค่ะคุณลุงกำลังถ่ายรูปอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพถ่ายออกมาเป็นไงบ้างค่ะ ภารกิจที่หุบป่าตาดของเราวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ปุ้ย
วันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะน้องแนนเพราะว่า
อืม
ลุงเล็ก
ค่ะ
ก็ได้ทั้งภาพโพรงถ้ำภาพที่เห็นความเป็นหลุมยุบของที่นี่แล้วก็มีต้นตาด
ค่ะ อืม
มุมนั้นนะ
ค่ะ
สวยมากทีเดียวค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราเจอ กิ้งกือมังกรสีชมพู
ก็คือถือว่าเป็นภารกิจที่เราคาดหวังว่าจะได้ที่สุด และตอนนี้ก็ได้มาแล้วปิดภารกิจอย่างสวยงามที่หุบป่าตาดค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วง On the Road ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แล้วก็ไหนๆเนี่ยนักเขียนมากับเราแล้วค่ะ ก็เลยชวนนักเขียนเนี่ยเข้าชุมชนด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดซาวไห้นั่นเองค่ะทำไมเขาถึงต้องชื่อว่าตลาดซาวไห้คะพี่ปุ้ย
โอ้ยจริงๆมันเป็นต้องเรียกอะไรดีความน่ารักของชุมชนเนาะจริงๆมันก็คือคำว่าชาวไร่
อ
เนาะแม่ๆที่เนี่ยเหมือนเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่
ื มค่ะ แนวคิดตอนแรกเลยอะค่ะที่วางไว้อยากให้ตลาดแห่งนี้เป็นแบบไหนคะ
เรามีความคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอยากทำเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร เรื่องของวิถีวัฒนธรรม เรื่องของเกษตร ยั่งยืนอะไรพวกนี้ครับบางอย่างที่เอาของพื้นบ้านมาขายแบบง่ายๆนะครับก็จะสังเกตได้ว่า
ค่ะ อืม
อะไรที่เจ้าของผลิตเองเป็นของที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่ขายดี
ค่ะ ถ้าจากที่เราเห็นนะคะ ตลาดนี้ก็มีความหลากหลายอย่างที่พี่เมธบอกจริงๆค่ะใครที่รักงานศิลปะก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ครับ
ใครที่ปลูกผักปลูกพืชที่เป็นพืชท้องถิ่น
อ่า
ปลูกเองก็มาขายที่นี่ด้วย หรือว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ครับ
และเนี่ยค่ะก็เป็นคอนเซปต์ดีๆ ที่เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มพี่เมธแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนค่ะ
พี่ว่ามาตลาดนี้เราต้องชิมเอ้ยพี่ว่ากล้วยนั้นน่าสนใจ
อันนี้คือกล้วยอะไรอะคะ
กินได้ปะคะนี่ตรงกิน เขาแม่บอกถูกแล้วว่ามันควรนึ่ง
ใช่
มันไม่ควรจะกินแบบนี้
เพราะว่ามันจะแข็ง
เพราะมันจะแข็งค่ะ และนี้เป็นผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติเนาะสวยนะเหมาะกับแนนปะเนี่ย
อืม สวย ข้างในเนี่ยมีเสื้อผ้าสวยๆเต็มเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะแนนกับพี่ปุ้ยค่ะ ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อน และถ้าคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะตามรอย
อ่ะ
on the road ของเราค่ะ ก็มาได้เลยที่ตลาดซาวไห้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนันจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ พี่ปุ้ยเราไปช้อปปิ้งกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปจ้ะ
ผู้หญิงเนี่ยไม่ควรมาด้วยกันจริงๆนะ
ผู้หญิงนะ
วันนี้ค่ะเราก็ปิดภารกิจจังหวัดอุทัยกันอย่างสวยงามท่ามกลางสายฝนที่ชุ่มฉ่ำเลยค่ะลุงเล็กคะถามลุงเล็กก่อนว่าภาพถ่ายที่มาจังหวัดอุทัยในครั้งนี้ค่ะพอใจไหมคะ
ครับถือว่าครบ 100% ครับก็มีปัญหาเรื่องธรรมชาตินิดหน่อย
อืม ค่ะ
ตามธรรมดาของอสท.
แล้วพี่ปุ้ยล่ะคะการลงมาทำภารกิจนักเขียนในครั้งนี้ค่ะสมบูรณ์ครบ 100% ไหมคะ
ครั้งนี้ใช่ไหมคะก็ถือว่าสมบูรณ์ในหลาย ๆ ประเด็นที่วางไว้นะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างเรื่องสภาพอากาศอย่างที่ลุงบอกค่ะ แล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็คือว่ามาทุกครั้งมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าอุทัยมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง
ค่ะ
เป็นเมือง
อืม
ช้า ๆ ที่ต้องตั้งใจมาค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการอสท on TV ไปแล้วค่ะสัปดาห์หน้านั้นจะพาไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหนอย่าลืมติดตามรับชมนะคะทางช่อง 9 MCOT HD สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ นั่นมันดาวอะไรอ่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรส ครบทุกเรื่อง คู่มือนักเดินทาง อ่านอสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน